สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับผมสิพาท่านผู้ชมมาตามความฝันของคุณครูเนาะครับ ครูที่เพิ่นถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับที่ผมลงคลิปให้ท่านผู้ชม ได้เบิ่งในวันที่ผ่านมาเนาะครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเดี๋ยวมา เบิ่งว่าเพิ่นฝันหรือยังครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมสิมาถามคุณครูก่อนว่าคุณครูฝันหรือยังครับถ้าบ่ฝันเนาะครับเฮาก็สิมาเบิ่งเลขธูปครับว่าคุณครูเพิ่นก็จุดเลขธูป เป็นประจำครับงวดที่ผ่านมาเลขธูปของคุณครูก็เข้าเต็มๆเลยครับคือ83ครับท่านผู้ชม เลขธูปกับเข้าเลขความฝันกับเข้าครับ เลขความฝันนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างคือกันครับท่านผู้ชม คุณครูเพิ่นก็จุดธูปตลอดครับ แต่ละงวดเนาะคุณครูสิจุดธูปนี่คือสองครั้งครับท่านผู้ชม สองครั้งก็คือวันพระที่หนึ่งกับพระที่สองครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮามาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับถ้าคุณครูบ่ทันฝันเทียผมก็สิมาตามความฝันให้ท่านผู้ชมอีกคือเก่าครับ แต่เบื้องต้นนี่เฮามาเบิ่งเลขธูป ของคุณครูก่อนเนาะครับ นี่ครับ ผมก็อยู่ที่บ้านของคุณครูนี่แหละครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ คุณครูก็นั่งอยู่นี่ครับคุณครูครับสวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวก่อนเด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพามาเบิ่งในตรงที่คุณครูบูชาพญานาคนี่นํครับ นี่ครับปู่ศรีสุทโธครับคุณครูเพิ่นก็ บูชาเพิ่นถึงมีโชคมีลาภตลอดครับแล้วก็คุณครูเพิ่นก็มักสวดมนต์ครับ สวดมนต์นั่งสมาธิตลอดครับ นี่ครับ มื้อนี้วันพระคุณครูเพิ่นก็เห็นบ่ครับ เอา ผลไม้หลากมาผลไม้ครับมา ถวายครับถวายปู่ครับปู่ศรีสุทโธเนาะคุณครูเนาะ ครับนี่ครับ คุณครูเพิ่นก็เป็นคนธรรมะธัมโมครับท่านผู้ชม นี่เพิ่นก็อยู่กับต้นไม้ครับ นี่ครับ ครับต้นไม้ก็สวยครับ
สวยดูดอกดาวเรืองสวยมากเลย
ครับบรรยากาศดี ถึงว่าคุณครูถึง มีโชคอยู่เรื่อยเนาะคุณครูเนาะ เพราะว่าคุณครูเพิ่นก็มักทำบุญแล้วก็สวดมนต์ครับแล้วก็อยู่กับต้นไม้ครับ สุขภาพจิตคุณครูก็ดีครับท่านผู้ชม ครับ มื้อนี้ผมก็สิซอยอุดหนุนคุณครูคือกันล่ะครับ นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งต้นไม้กันเนาะครับ คุณครู อ๋อวันนี้คุณครูก็ ไหว้เนาะไหว้ปู่เนาะ
ทุกวันพระค่ะ
ทุกวันพระเหรอครับ
วันโกนวันพระ
อืม
วันโกนวัน
นี่ครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่ใกล้เนาะครับอยู่ใกล้บ้านโคกตาลอำเภอภูสิงห์ก็มาอุดหนุนคุณครูได้ครับต้นไม้ก็มีต้นไม้มงคลครับต้นไม้มงคลเยอะแยะไปหมดครับ มีทั้งราคาถูกราคาแพงมีทุกราคาครับท่านผู้ชมครับ คุณครูเพิ่นก็ขยายพันธุ์เองครับนี่ครับ ต้นไม้มงคลครับท่านผู้ชมนำไปปลูก บริเวณหน้าบ้านได้ครับท่านผู้ชมให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองครับนี่ครับ เพราะว่าผมก็จำชื่อบ่ได้ครับแต่เบื้องต้นผมเคยถามคุณครูแล้วครับก็เป็นต้นไม้มงคล แล้วก็เอาไว้หน้าบ้าน ให้เป็นให้เฮามีโชคมีลาภครับท่านผู้ชมครับ ครับ โอเคเนาะครับเดี๋ยว ไปหาคุณครูก่อนครับ
ไปห้องพระเพราะว่า เอามาโกเตะ
อ๋อ งวดนี้คุณครูฝันหรือยังครับ
ยังค่ะยัง
อ๋อยังไม่ฝัน
แต่จุดธูปวันโกนวันพระแล้ว
อ๋อแต่จุดธูปแล้ว
ค่ะธูปมันแตกเลยไม่กล้าออกมา
อ๋อธูปมันแตกอ๋อให้ผมไปดูตรงโน้นบอกคุณครู
ค่ะดูในห้องพระไม่ได้แล้วไม่ให้ถึงดูเลย
เดี๋ยวได้ครับงั้น ครับคุณครูเพิ่นก็อนุญาตให้เขาไปเบิ่งตรงธูปที่ คุณครูเพิ่นจุดธูปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันครับ
ถ้าเอาออกไปก็แตก
อ๋อธูปมันแตกว่ะคุณครู
ค่ะแต่ถ่ายรูปไว้หมดแล้ว
อ๋อนี่ครับเป็นห้องพระที่คุณครูใช้สวดมนต์คุณครูอนุญาตให้เข้ามาครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
แต่ไอความฝันของคุณครูคุณครูยังไม่ฝันครับถ้าคุณครูฝันแล้วผมจะมาตามความฝันให้ครับท่านผู้ชม อ๋อนี่เหรอครับคุณครู
จ้าวันโกนก็
อ๋อก็คือจุดวันโกนกับวันพระ
วันโกนสวดมนต์กลางคืน6 โมงเย็นก็ได้213แล้วก็
ครับครับ อันนี้มันธูปเลขตัวเดียวกันเลยคุณครู
ค่ะก็ตัวเดียวกันถึงมาเตะแล้วเราไม่กล้าขึ้นเอาไปให้ดูไงก็อนุญาตนี่ครั้งที่แล้วนี่ค่ะนี่ครั้งที่แล้วเรียกยายถึงมาดู ยายนี่3นี่5
อ๋อนี่ท่าน
ครั้งที่แล้วอ่ะ
ผู้ชมงวดที่ผ่านมาครับ
นั่งสมาธิไปมาเห็น35ขนลุกสู้เลย
อยู่ตรงร5
รัชกาลที่5
ครับนี่ครับ
ก็เลยเรียกลูก ยายถึงมาดูเลย
ครับที่ 35ครับ
นี่ 3นี่5ฝันด้วยนะแต่ตัวนี้เห็นจริงๆเลยสวดมนต์ไปเลย มองเห็น
35โอ้ขนลุกเลยครับ
ยังอยู่เลยทั้งที่ไม่เคยเห็น <laughs> งง
ครับ
เลยงงตัวเองนะเอ้า แต่เรา
35ตรงๆเนาะ
ค่ะเราไม่มั่นใจ
ไม่เป็นพ่อเราสวดมนต์ประจำนี่วะคุณครู
สวดมนต์ค่ะ6 โมงเย็นกว่าก็ตรงก็สวดสมาธิตอนเช้าก็ตี 4บางที49บางทีตี 5 เมื่อเช้าตี
ครับครับ
5คือตี 5กว่า
ครับเดี๋ยวดูเลขธูปก่อนเนาะว่าเลขอะไรคุณครูเดี๋ยว
จ้ะ ก็คล้ายกันเนี่ยที่ความไม่มั่นใจนี่เขาให้ทุกงวดนะถูกได้ทุกงวดเลย
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ครั้งที่แล้วก็ได้
เลขธูปที่คุณครูจุดเนาะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้83ตรงๆเลยครับ
82ก็ได้ ทุกงวด
เอางวดก่อนก็ได้82เนาะ
จ้า 82
ก็คุณครูถูกมา19งวดแล้ว
นี่งวดที่20
ครับคือถ้าถูกงวดนี้ก็เป็นงวดที่20ครับท่านผู้ชม
โอเค
ติดตามไว้ดีๆได้ครับท่านผู้ชมครับ
แต่เราเป็นคนซื้อลอตเตอรี่เนาะ
คนดวงเฮงประจำปีเลยนะครับท่านผู้ชม ครับอันนี้คือ213ครับหรือ273ครับ คุณครูจุด 2 ดอกครับท่านผู้ชมวันโกนกับวันพระครับเลขธูปก็ได้ตัวเดียวกันครับ
ที่แตกเมื่อเช้านี้ ตัวเดียวกันเลย
ก็คือ312
317
อ๋อตัวที่แตกนี่317ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อัน
สวยมากเลยเลขสวยสวย
ครับแล้วก็อีกตัวคือ213ครับ นี่ครับ เลขสวยมากครับแต่เลขธูปตัวที่ว่า317นี่ครับท่านผู้ชมเลขธูปแตกผ่ากลางเลยครับ
เพราะว่า
7กับ1ก็ตัวเดียวกันเนาะคุณครู
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับที่เรา
ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับคุณครูครับนี่ครับสลับตัวเลขครับ นี่ครับที่คุณครูให้มาเนาะครับ2ตัวนี้ครับ317กับ213ครับ อาจสิมางวดนี้ก็ได้ครับเพราะว่าเลขธูปของคุณครูก็ เข้ามาตลอดคือกันครับทั้งความฝันและก็ทั้งเลขธูปครับเข้าตลอดครับท่านผู้ชมครับ ส่วนความฝันของคุณครูนั้นคุณครูยังบ่ทันฝันเฮียครับ เดี๋ยวถ้าฝันผมก็สิมาตามต่อให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับชมคือเก่าครับ นี่ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับนี่ครับ เลขงามครับ
เลขสวยนะ
ครับเลขสวยมาก
เหมือนครั้งที่แล้วเขายังมาย้ำเราส้มโอที่เรามาย้ำอีกเนาะ เขาไม่เชื่อนะ
อ๋อก็คือครั้งงวดที่ผ่านมานี่คือคุณครูฝันแล้วเนาะ แล้วก็มาสวดมนต์แล้วก็มาย้ำตัวนั้นอีก 35ให้เห็นอีกเนาะครับนะ
อ่า ให้เห็นอีกก็เลย ตายายนั้นมาดู
นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆก่อน
นี่ไง3นี่5นะ นั่งตรงนี้มันเห็นชัดเจนเลย
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ35งวดที่ผ่านมาครับ
ที่เราฝันวันที่ 2อ่ะ
ครับ คุณครูฝันวันที่2แล้วก็อันนี้3อันนี้ 5
อันนี้เห็นประมาณวันที่7
นี่บน อ๋อนี่เห็นประมาณวันที่7
ค่ะเขามาย้ำเรานะเราไม่เอานะจะได้นะ เราไม่ซื้อนะ
ครับครับ ก็มาย้ำให้เห็นอีกพอสวดมนต์อันนี้เป็นเลข มันขึ้นมาตรง
ขึ้นมาเองโดยไม่รู้เรื่องไม่รู้เพิ่งเห็นนะ
ใช่ใช่
เพิ่งเห็น
โอ้ปาฏิหาริย์จริงนะคุณครู
เพราะเราหาแต่83ทีนี้เรามาเห็นที่หลังเราก็พอดีเราไปซื้อตัวนั้นที่คุณหาม
ครับครับ ครับ
น้องเลยบอก
ครับ วันพระที่2คุณครูก็จุดธูปอีก
เราดูวันที่
เพราะ
27วันพระ
อ๋อใช่ใช่
27 เพราะว่าครั้งที่แล้วก็จุด3
เดี๋ยว
ครั้งเหมือนกันไม่ถึงก็คล้ายกันอีก
ครับครับ
ก็ได้635
อืม
คือเราเพื่อความมั่นใจแต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นตัวเองนะ
ครับครับ
ไม่ค่อยเป็นใบสองใบ แต่งวดนี้เลยดีที่สุด
แต่งวดเมื่อกี้ถูกเยอะมาก
โอ้งวดที่
ถูกทั้งหมดเลยเนาะคุณครู
ค่ะ งงตัวเองเหมือนกัน
ครับ
จนดีใจ
ท่านผู้ชมหลายๆท่านเขาก็ให้มาตามคุณครูให้
ดีใจ เพราะว่ามันเขาให้มาตลอดแต่ว่าเราไม่สุดๆเหมือนครั้งเมื่อกี้ไง
ครับ อันนี้คืองวดถ้าถูกงวดนี้ก็งวดที่20
โอเคค่ะ
ใช่ไหมคุณครู
ค่ะค่ะเพราะว่าเลขหน้าเลขหลังลอตเตอรี่เลขสองตัวบางทีก็สามตัวสินะ
ครับครับ
เลขข้างหน้า ตรงๆข้างหลัง สองตัว
ครับใช่
อืม
ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแหละเนาะคุณครูที่ว่าเรามา
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราถ้าเราจุดเสร็จปั๊บ อย่างเมื่อวานเราไปจองลอตเตอรี่แล้ว
อ๋อไปจองลอตเตอรี่ไว้แล้ว
จองไว้แล้วมันทุกครั้งเลย
ครับ
คือเราได้ปั๊บเราถ่ายรูปไว้เสร็จปั๊บเราก็ไปจองลอตเตอรี่ไว้สองที่
ครับครับ
เดี๋ยวก็ซื้อเพิ่มอีก
ครับ ก็โอเคนะครับขอบคุณคุณครูครับที่
อย่าง ค่ะ
มาแบ่งปันตัวเลขให้กับท่านผู้ชมได้รับชมเนาะครับงวดของวันที่30ธันวาคม2564ครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ เพื่อตัวเลขมันสิมาเนาะครับ คลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางครับท่านผู้ชมครับ คุณครูฝันแม่นครับแล้วก็จุดธูปก็แม่นครับท่านผู้ชม เข้ามา19งวดแล้วครับท่านผู้ชม ก็คือถ้ามางวดนี้ก็เป็นงวดที่20ครับ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เขามารับชมคลิปนี้ครับโชคดีสมปรารถนาทุกๆคนครับได้จับเงินหมื่นเงินแสนคือคุณครูเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ
เผื่อเขาให้ทำบุญปีใหม่อีก
อ๋อเผื่อถ้าใช่ใช่เผื่อมีโชคทำบุญปีใหม่อีกเนาะคุณครูเนาะ
ค่ะใช่ เพราะว่า พรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดแฟนก็จะไปทำบุญที่วัดโคกกลางทำความสะอาดที่เขาอยู่
โอ้ครับครับ
พรุ่งนี้มันเกิด 20 ธันวา
อ๋อพรุ่งนี้วันเกิดที่
ที่วัดโคกกลางค่ะเราก็ไปทำบุญคือว่า
ครับครับ ครับ
ก็คือทำอย่างนี้ปกติเลยทำทุกวันนี้เลย
ครับ
สวดมนต์ก็สวดอย่างนี้เลยตกครั้ง6 โมงเย็นแล้วก็ตี 4ตี 5ตี 5:30 เนาะ
ครับ อ๋อครับครับคุณครูทำบุญบ่อยๆอย่างนี้บ่ถึงมีโชคมีลาภตลอด
ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ใครจะความเชื่อของ
ครับเป็นความเชื่อเนาะเราคุณครูเนาะ
เราคือเรา ศรัทธาและเราบูชาเราทำปกตินะ
ทำแล้วก็สบายใจใช่ไหมคุณครู
ทำแล้วมันสบายใจแล้วมันมีความสุข
ครับครับก็ทำต่อไปเนาะผมก็อนุโมทนาบุญกับคุณครูด้วยครับ
ค่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ